กราบเรียนท่านประธานไม่ใช่อย่างนั้น มาดูโอ้เอ้า
เอาท่านประธานวันนี้พามาดูบ้านหน่อย
บ้านเนื้อที่1 ไร่เนี่ย บ้านสีครีมครีมสวยเลย
เป็นบ้านพร้อมที่ แล้วก็พร้อมสวน
พร้อมสวนพร้อมสระพร้อมศาลา
พร้อมสระพร้อมศาลาแบบนี้เลยนะ แปลงนี้อยู่ที่ไหนท่านประธาน
แปลงนี้อยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลบ้านสระ
เออฮะ
1 ไร่ที่สวยเลย แปลงเนี้ย2 ห้องนอน1 ห้องน้ำแยกออกมาจากในตัวบ้าน สีครีมครีมเลย
มีระเบียงมีชาน
มีระเบียงด้วย
มีชานน้ำไหลไฟติดเลย
ตามไฟติดที่
ขอดูน้ำก่อน
น้ำมามันไม่รู้น้ำ
ขอดูน้ำ ไป ฟับนี่
อันนี้เปิดครึ่งนึงนะ
เปิดไปนี่น้ำไหล
สุดยอดไหม
เนาะ ห้องน้ำพร้อมไหมขอดูหน่อย
ห้องน้ำพร้อม ไฟ
นี่ ไฟเดี๋ยวค่อยไปดูอันนี้ไม่มีไฟ
มีดิ
โอเค
อันนี้
สวิตช์อยู่ข้าง
<laughs> ประตูปิด
ห้องน้ำเนี่ยทำไว้พร้อม
พร้อม
เนาะมี shower โอเค
ไว้อาบน้ำ
ใช่แล้วก็นี่ห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็ก1 ห้อง
ห้องนอนเล็กแล้วก็ห้องนอน ใหญ่แล้วกันห้องนอนใหญ่นี่ไฟไปโชว์หน่อยสิว่าติดไหม
ไฟมีไฟติดที่
โอเค ฟึบเปิดนี่น้ำไหลไฟติดพร้อมอยู่เลย
พร้อมอยู่
จ่ายไปสัก1,590,000
1,590,000
โอเคนึกว่า1,900,000ไม่ใช่ใช่ไหม
1,590,000
1,590,000เนี่ยคือพร้อมโอนไปเลย
พร้อมสิ
นะราคาดีด้วยแล้วบ้านเนี่ยเพิ่งสร้างเลยนะ
ใช่
1 ไร่เป๊ะๆฮะ
เป๊ะๆเลย ขอบเขตชัดเจนหน้ากว้างประมาณ40 คูณ 40 เมตร
ขอดูหน่อย
ติดถนน1 ด้านเป็นถนนสาธารณะ
นี่แวดล้อมนี่มีบ้าน นี่กำลังสร้างเห็นไหมนี่กำลังสร้างอีกหนึ่งหลัง
อันนู้นไม่ขาย
เป็นสวนเหมือนกันใช่ยังไม่ขาย
<laughs> เพราะยังไม่เสร็จ
ทรงเนี่ยมันเหมือนน็อกดาวน์เลย
ออกล็อกดาวน์อะไรในลักษณะการสร้างเขา
นี่เป็นบ้านสร้างเนี่ยก็เป็นบ้านสร้างเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังสร้างอยู่นะเป็นบ้านเทพื้น
ใช่ เทพื้น
ลงเสาเข็ม
ลงเสาเข็มยกสูงประมาณ อันนี้ประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าหน่อย
ฮะนี่ขอบเขตตั้งแต่ธงนี้เลย
ถึงธงหลัง
ถึงธงหลังนะ40 เมตรลึกแล้วก็หน้ากว้างตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึง
ใช่ โน่น
นู่น
ด้านหลังโน่น
นะถนนก็วิ่งไปตรงนู้นเลยนะ 40 เมตร
เพื่อนบ้านเห็นไหมเพื่อนบ้านเยอะแยะ
ใช่เพื่อนบ้านเนี่ยคือเพียบพร้อมนู่นแทงประปาอยู่นู่นเลยนะ
ไม่ต้องกลัว โน่น
น้ำดีด้วย
ใช่
เนาะ เป็นเนี้ยเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ
พูดแดงสิ
ในร่องสวนเนี่ยมันมีน้ำเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยแบบนี้แหละขออาศัยน้ำนี้หน่อย
ใช่ อันนี้น้ำอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวอีก 2-3 วันน่าจะเต็มร่อง
เดี๋ยวสูบเข้ามานะเพราะว่าต้นโครงการเลยมันมีคลองอยู่
ใช่
เนาะนี่ทางนี้เป็นถนนในโครงการใช่ไหม
เนี่ยแล้วก็ถนนตัด ตรงเนี้ยดูมันเป็น พูดง่ายจะเป็นข้อเสียแต่ว่าอีกไม่นาน พอก็เตรียมมาวัดที่วัดทางเพื่อจะทำถนนปรับเป็นคอนกรีตให้แล้ว
แต่ว่ามันเป็นหินคุกใช่ไหมในโครงการก็หินคุกนะถนนข้างหน้าโครงการหินคุกแต่ออกไปเท่าไหร่
ใช่ อันนี้200 เมตรถึงลาดยาง
200 เมตรเนี่ยเป็นถนนลาดยางแล้ว
เลยงัวตัวที่ขาวไปหน่อยนึง
มีระบบงัว มีระบบงัวให้ด้วย
จะบ้าแล้วผมงอใช่ไหมคือเขามาเลี้ยงก็ไล่ตามทุ่งเงี้ยเนี่ย
เป็นงัวไร่ทุ่งเนาะบรรยากาศชิวๆบรรยากาศธรรมชาติว่างั้น
ใช่
เนาะ200 เมตรลาดยางห่างจากอนามัยประมาณสัก2 โล
2 กิโล
เนาะ
อนามัยจะอยู่ติดกับคลองมะขามเท่า
เป็นคลองชลประทาน
ใช่
คือแปลงนี้น้ำดีเลยว่างั้น
น้ำดีไฟดี
แล้วน้ำไม่ท่วมด้วย
เอาง่ายๆเลย บ้านปลูกเพิ่งเสร็จ ดินดีน้ำดีไฟดีถนนหนทาง ตามมา
อ่าฮะ
เพื่อนบ้านละแวกนี้ ดีมากเพราะว่าลองไปยืมตังค์เขาแล้ว5
ใช่
บาทมาเช้านี้
แล้วเราวิ่งแล้วเขาตามไม่ทัน
อ๋อ ใช่
นะ <laughs>
<laughs> ไปยืมเขาทำไมเราขอเขากินมากกว่านั้นอีก
โอเคโฉนดคุดแดง 1,590,000 จบเลย
จบเลย
นะครับ
หลังสี นวลๆนี้
อ่ะใช่ชอบแล้วทำไง
ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือจะท่านจะมาดู
ไหน ไหน
เบอร์โทร
ไหนล่ะ โอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นเบอร์โทร
<coughs> เบอร์โทรนี่เลย
โอเค
ประมาณนี้พอ
อ๋อเนาะชอบก็โทรมานะเน้นโทรมาเลย
โทรมา ยังไม่ต้องซื้อยังไม่ต้องจองมาดูที่ก่อนถูกใจค่อยว่ากัน
ขอให้มาเห็นที่จริงก่อนแล้วชอบไม่ชอบว่ากัน
บางคนเปิดดูช่องปุ๊บดู YouTube เฮ้ยไอ้ลุงอึง แล้วลดราคาเท่าไหร่วะ ยังไม่เห็นที่เลย
<laughs> ขอให้มาชมก่อนละกัน
พอลดราคาให้200โอ้โหมาถึงถนนยังไม่เสร็จเลยเอาอีกแล้ว เตะนู่นเตะนี่จะไม่เอา อยากให้มาดูก่อนเอาไม่เอาก็มาดูกันก่อน
จัดไป เนาะเดี๋ยวแถมแว่นให้
อ่ะ แว่นเนี้ย ซื้อแว่นนี้แถมบ้านหลังนี้ดีกว่า
โอ้โหสุดยอดเนาะ
เนาะ
อ่ะ
เอางั้นดีกว่า
โอเค
อ่ะสำหรับนี้อย่าลืมเบอร์โทรบนนี้นะ
อ่ะฮะ
ทักทายเข้ามา
จัดไป
โทรมาคุยกันก่อนก็ได้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโทรมาคุยโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบ
นะ กินข้าวยัง
กินข้าวย่างแค่นี้ก็พอชื่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
โอเค จัดไป โอเค
เลือกตั้งทีเลือกคนดีเข้าสภาจบ
จบแล้วนะ
<laughs> สวัสดีครับ
โอเคไปแล้ว